สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุญเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้จะมาเปิดแบ่งนะครับ นกที่ นกชำเนาะ หนึ่งคู่นะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้จะแบ่งหนึ่ง หนึ่งคู่นะครับ หรือว่าสองตัวเนาะ เป็นนกชำนะครับ อายุกงก็ ห้าหก เดือนนะครับ เล่นแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนี้กรงนี้กับกรงนู้นนะครับ มีดิวเพืองนะครับ ดิวเพืองหนึ่งตัว แล้วก็ เป็น หนึ่งกุกหนึ่งตัวคาลมนะครับหนึ่งกุกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม นี่นะครับที่ผมจะแบ่งวันนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ตัวนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชม ตัวตนของเขานะครับ ว่าเป็นนก แบบไหนเนาะ นี่นะครับตัวแรกครับ ตัวแรกก็จะเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ อายุกงก็จะสามเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ แต่เล่นแล้วนะครับ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ คาลมนะครับ ตัวนี้ครับ คาลมครบเครื่องนะครับ เปิดคาลมแล้วนะครับ มีขัดแล้วนะครับ ตามที่ได้ยินนี้เรียกบ่อยนะครับ ตัวนี้ครับ เรียกเยอะกว่าขันยูนนะครับ ขันยูนที่หนึ่งกุกนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกเสียงกลางลงหาเล็กนะครับ เสียงเพาะๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ขันยูน ไพเราะมากนะครับ แล้วก็เสียงเรียกนี่ก็ ดุดันนะครับ ตัวนี้ครับ อายุกงสามเดือนนะครับ จะสามเดือนนะครับสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ เป็นนกขึ้นเร็วนะครับ ตัวนี้ครับไล่มาอาทิตย์หนึ่งก็ขันก็เรียกเลยนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกไปเลี้ยงไปชำนะครับ ผมว่าตัวนี้ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้ผมจะเปิดแบ่งอยู่หนึ่งคู่นะครับ เอาไปเป็นคู่ก็ได้นะครับ จะได้ เสียค่าส่งทีเดียวเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาอาจารย์ทุกท่านไปชม อีกหนึ่งขุนพลนะครับ ตัวนู้นเป็นดิวดิวเฟืองหรือว่าดิวห้อยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นดิวเฟืองนะครับ ก็ส่วนมากก็จะ หนึ่งกุกยาวๆนะครับ ก็จะ นานๆก็จะมีดิวมาแกมนะครับ ตัวนี้ครับ ขันโยนเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงกลางเปิดๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ขาลมมีบางๆนะครับ ตัวนี้ครับ คูหนานะครับ ตัวนี้ครับ สู้นกแล้วนะครับตัวนี้ครับอายุกรงก็ จะหกเดือนแล้วครับ นี่นะครับถ่ายขนนะครับ ถ่ายขนเป็นขนบ้านแล้วนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้คูหนาคูเยอะนะครับ นกอยู่สายสองซอยสามนะครับ อาจารย์ท่านใดเนาะ สะดวกเข้ามารับเองก็ได้นะครับจะได้ไม่เสีย ค่าส่งเนาะ แต่ถ้าต่างจังหวัดก็ค่าส่งเริ่มต้นที่ห้าใบแดงนะครับ คู่นี้นะครับ ผมจะ เปิดแบ่งอยู่แปดแดงนะครับ สองตัวนี้แปดใบแดงนะครับ นกนี่มีโอกาสนะครับนกจิตใจดีนะครับ อ่า แต่ถ้าตามที่ผมดูนี้เป็นต่อแน่นอนนะครับดูจิตใจของเขาแล้วนะครับเพราะว่า ตื่นเช้ามาเนาะก่อนเข้าทำงานนะครับผมก็จะเอาออกไปอาบแดด เกือบทุกวันนะครับออกไปแป๊บเดียวตัวนี้ก็จะขันจะเรียกเลยนะครับ จะขันจะเรียกให้ฟังนะครับ ตัวนี้ ก็อายุกงก็ เกือบหกเดือนนะครับ นี่นะครับเสียงกลางกลางเปิดเปิดเลยนะครับตัวนี้ครับ เสียงกลางพุ่งพุ่งเสียงกลางเปิดเปิดเลยนะครับ แต่ถ้าอาจารย์จะ รับไปเป็นตัวก็ตัวละสีใบแดงนะครับแต่ผมแนะนำให้เอาไปเป็นคู่เลยนะครับ ก็จะได้เสียค่าส่งทีเดียวนะครับมันก็จะคุ้มกว่าเนาะ นกนี่จิตใจใช้ได้นะครับจิตใจดีนะครับ อ่านี่นะครับนิ่งๆเลยนะครับ นกห้าหกเดือนนะครับ นิ่งกิ๊บเลยนะครับ โอเคครับก็ จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมตัวแรกกันเนาะ ไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับตัวนี้ก็สีใบแดงเหมือนกันนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหาเนาะเซียนใหม่มือใหม่นะครับ หัดเลี้ยงหัดชำนะครับหัดเลี้ยงนกใหม่เนาะ สองตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ มีโอกาสเป็นต่อสูงมากนะครับสองตัวนี้นะครับ เพราะว่าขันแล้วเล่นแล้วเล่นให้ฟังแล้วนะครับ ตัวนี้คาลมนี่ผมว่าน่าจะครบเครื่องนะครับ ขัดบ่อยมากนะครับตัวนี้ครับ ส่วนมากก็จะเรียกเลยนะครับตัวนี้ครับ เรียกเร็วๆเรียก โหดๆนะครับตัวนี้ครับ รับไปเป็นคู่ก็ได้นะครับ คู่ละ แปดใบแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับนกผ่านแล้วนะครับ นี่นะครับสามเดือนนะครับจะสามเดือนนะครับสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนี่นิ่งกิ๊บเลยนะครับนี่ครับ รับไปเป็นคู่จะคุ้มกว่านะครับ คู่ละแปดใบแดงนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกไปเลี้ยงไปชำนะครับ ตัวนี้ผมว่าไม่ควรพลาดนะครับ คู่นี้เนาะ ถ้าอาจารย์จะแยกก็ตัวละสี่ใบแดงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่องวุฒิขยายสายสองด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม